พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี พระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ ประจำพุทธศักราช 2567 แก่ปวงชนชาวไทย ด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่ มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลาง ด้านล่างเป็นตราพระปรมาภิไธย วปร และตราพระนามาภิไธย สธ เมื่อเปิดบัตรพระราชทานพร ด้านขวามีพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงฉลองพระองค์ชุดสูทสากล ทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงฉลองพระองค์ชุดราตรียาว ด้านหลังเป็นพระบรมสาทิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระสาทิสลักษณ์ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระราชโอรสห้าพระองค์ ใต้พระบรมฉายาลักษณ์ พิมพ์พระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระนามาภิไธยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ส่วนด้านซ้ายของบัตรพระราชทานพรมีข้อความว่า พระราชทานพรปีใหม่ พ.ศ. 2567 พร้อมทั้งทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธย